ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคบ้านเสาธงวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ มีซ่องโคเอกมันๆมาให้ทุกคนรับฟังข้อมูลชัดๆจากตีเด็ดเซียนฟลุ๊กนะครับ เริ่มจากโคเอกตัวแรกกันเลยนะครับ โคดุกดังเป็ดลานสกาหรือว่าไอ้ลูกตา ตัวนี้อายุเก้าปีทายาทส่วนเรียนจนมันแล้วเจ็ดไฟล่าสุดชนะเสาธงแปดนาทีชนขาคอต่อข้างขึ้นหอยขาปางดีนะครับปอโคโนดเป็นอนงหรือว่าที่ดินตัวนี้อายุแปดปีชนะมาแล้วสามไฟแพ้หนึ่งไฟนะครับล่าสุดชนะเสาธงนะครับ จนเรื่อยๆมีปลายยอดต่อค้างนักสุดๆนะครับคู่นี้เซนพวกไอไปตามโคโนดปีนันนงหรือว่าไอที่ดิน ตัวนี้อัตตุราคานะครับ ส่วนโคเอคูที่ซ่องโคโนดผู้ทองเป็ดพันวงนะครับ หรือว่าฐานเป็ดนะครับ ตัวนี้อายุเจ็ดปี ตัวนี้ชนะมาแล้วหนึ่งไฟล่าสุดชนะเสาธงห้านาทีจนเป็นดุกตาเดินหน้าค่าลูกเดียวตัวนี้อัดโตครั้งนักนะครับ ตัวนี้ชนะตัวดีตัวดังมานะครับ ต้องมาพบกับโคโนดเกียรติยศนะครับ หรือว่าไอ้ลุงโนดตัวนี้อายุหกปีไทยยัดปอดเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นหัวไม่วางยิมาจนเรื่อยๆตัวนี้ตกครั้งนักสุดๆนะครับ ตัวนี้ว่ากับเบอร์เยอะๆมันกินมาแล้วเป็นนะครับคู่นี้เซนทุกไอไปดังโคโนดปู่ต้องเป็ดปันวงหรือว่าไอ้ตาลเป็ดตัวนี้สิบนาทีแรกอัดไปได้เลยนะครับส่วนใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารในวันถัดไปเพื่อเป็นกำลังใจเซียนฟลุ๊กด้วยนะครับเซียนฟลุ๊กก็ชนฟันธงแน่นอน